สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนหรือ 16-30 เมษายนดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอเริ่มที่การงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะเป็นอันดับแรกดวงการงานของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เปิดนะคะ ดวงเปิดเรียกว่าดวงเปิดรับงานรับทรัพย์กันเลยทีเดียวค่ะหากท่านนั้นกำลังรอคอยสิ่งใดท่านก็จะได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะมีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยค่ะการงานถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะการติดต่อต่างๆก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความคืบหน้าค่ะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเกิดความเฮงมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะช่วงนี้หากท่านกำลังทำอะไรอยู่ ทำให้เต็มที่นะคะเพราะเป็นช่วงที่ท่านยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งได้ เรียกได้ว่าได้ทรัพย์สินเงินทองได้งานได้คำชื่นชมนะคะถึงแม้ว่าบางอย่างงานบางอย่างจะไม่สำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ก็จริงเพราะว่าเป็นงานที่ต้องใช้ระยะเวลาในการทำเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่แต่ก็ถือว่าน่าชื่นใจเพราะว่างานมีความคืบหน้าพอสมควรงานของท่านจะไม่สะดุดหรือว่าหยุดอยู่กับที่นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นความคิดลื่นไหลไอเดียดีค่ะหากติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ไวและที่สำคัญช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนดีคอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันและให้โอกาสมีคนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆหากติดขัดมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะท่านจะมีคนช่วยเหลือบางเรื่องจะมีคนดียื่นมือเข้ามาช่วยช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านยุ่งขึ้นจะมีอะไรให้ท่านทำอยู่ตลอดเวลาค่ะภาระหน้าที่การงานของท่านเพิ่มขึ้นชัดเจนโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท ระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง ท่านพูดอีกอย่างเขาเข้าใจอีกอย่าง หรือระวังโดนผิดนัดเลื่อนนัดนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับคนเพิ่มขึ้น จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ฉะนั้นหากท่านจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆ หรือแม้แต่จะสั่งการสั่งงานใครจะมอบหมายงานให้ใครทำก็ขอให้ท่านพูดให้ชัดเจนอธิบายให้ยาวขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ระมัดระวังลูกค้าเข้าใจผิด หากท่านจะพูดคุยขายงานหรือแม้แต่จะรับออเดอร์จากลูกค้า ท่านจะต้องอธิบายพูดคุยให้ชัดเจนถามตอบรายละเอียดกันให้ดีๆนะคะ หากท่านไม่มีความละเอียดรอบคอบ ระวังจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังนะคะ พูดคุยเข้าใจไม่ตรงกัน ต้องแก้ไขปัญหาในภายหลัง ลูกค้าเข้าใจผิดเกิดดราม่าให้ระวังให้มากๆนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ เรื่องการสื่อสารผิดพลาด จะได้ไม่วุ่นวายในภายหลัง งานบางอย่างไม่น่าจะมีปัญหากลับมีปัญหานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาด ช่วงนี้ปัญหาจุกจิกจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย ข้อดีท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ และจะได้รับผิดชอบงานใหม่และที่สำคัญ มักจะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก เป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด รอบคอบ ท่านจะต้องรอบคอบในการทำงานนะคะ เรียกได้ว่าเผลอไม่ได้ เผลอนี่เกิดปัญหาทันที เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ ให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุม อย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาด ไม่ว่าท่านจะทำงาน ประจำ รับงานอิสระฟรีแลนซ์รวมไปถึงท่านใดที่ค้าขายด้วยนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมงานมีปัญหาก็จริง แต่ส่วนใหญ่ท่านจะแก้ไขได้ และท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านมีข่าวดีๆด้านการเงินนะคะ มีโชคมีลาภมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินค่ะ เป็นช่วงที่คนรอบข้างรักและเมตตา มีคนให้เงินท่านใช้ด้วยเสน่หา มีคนซื้อของมาฝากนะคะ เรียกได้ว่าซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก ซื้อของกินอร่อยอร่อยมาฝาก บางครั้งก็ชวนท่านไปรับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ มีคนเลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าว สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ บุญเก่าที่ท่านเคยทำจะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ เรียกได้ว่าขาดเงิน ก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะได้มาแต่จะเป็นการได้มาโดยการที่ว่ามีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น แต่อย่างน้อยๆท่านจะหมุนเงินได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ จะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือจู่ๆก็มีคน เข้ามาช่วยเหลือมันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างไปดลจิตดลใจให้เขานั้น นึกถึงท่านอยากติดต่อท่านนะคะเป็นห่วงท่านให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะชาวราศีเมถุนว่าจะเป็นลักษณะนี้จริงหรือไม่และที่สำคัญบางเรื่องกำลังจะถึงทางตันกลับมีทางแก้ทางออกเฉยเลยหากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านจะสมหวังได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะบางท่านจะได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจทั้งๆที่ท่านนั้นคิดว่าคงจะไม่ได้โอกาสที่จะไม่ได้คงไม่มีแล้วแต่จู่ๆก็มีโอกาสได้มาใครบางคนที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยกลับช่วยบางท่านจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษนะคะค้าขายก็มีโอกาสได้กำไรพิเศษลูกค้าช่วยเหลืออุดหนุนสินค้ามีดวงได้ออเดอร์เพิ่มและเป็นออเดอร์ที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มค่ะท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง support ด้านการเงินช่วงนี้การเงินของท่านยังคงเป็นลักษณะเงินหมุนนะคะได้มาจ่ายไปเงินมาไวไปไวค่ะภาระค่าใช้จ่ายของท่านยังคงสูงโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านรายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้จะเพิ่มสูงขึ้นท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านและหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะและที่สำคัญจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามาค่ะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านนานๆจ่ายทีเป็นรายจ่ายที่ไม่ค่อยได้จ่ายนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองโดยภาพรวมค่ะการเงินนะคะถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ท่านจะมีเงินใช้จ่ายหมุนเงินได้แต่ว่าก็ขอเตือนนิดนึงนะคะขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายอะไรที่ท่านคิดว่ายังไม่จำเป็นหากรอได้ก็รอไปก่อนเพราะว่ารายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าจะมีมาค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดคนให้เข้าหาจะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่ หรือมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันมาก เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ หากท่านติดขัดมีปัญหาคู่ครองก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านได้ดีขึ้น บรรยากาศภายในครัวเรือนถือว่าดีขึ้นน่าชื่นใจ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ ระวังปวดหัวบ่อย ไมเกรนกำเริบ ระวังความดันกำเริบ ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ระวังเป็นไข้ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าได้ประมาทโดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ